มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องสืบครับเกมผี โอ้โห สภาพแบบนี้แล้วผมจะเล่นอะไรได้ อ่า เจ็ด พี เอ็ม ผมเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นฉากที่เกิดขึ้นก็มีแรงใจมาจากสถานที่จริงมีความคล้ายคลึงกับเหตุการณ์จริงบุคคลจริงในสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งที่ตายไปแล้วล้วนเป็นเรื่องบังเอิญและไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะฟุตโนตใต้คำอธิบายนะผมเป็นเออเป็นการอธิบายเกี่ยวกับภาษา อินโดนะครับแล้วก็สิงคโปร์นะครับที่ไม่มีในภาษาอังกฤษ เนี่ยไม่รู้เขาจะเปลี่ยน ไม่รู้เขาจะเอ่อรีบอธิบายไปไหนนะเร็วจริงๆเลย โอเคผมมันก็สวัสดีอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LazyFox ที วี นะครับ ซึ่งเกมที่คุณกำลังรับชมนี่คือเกม Paper Ghost Story นะครับผมในตอนหนึ่งทุ่มนะครับ ก็เอ่อคอนเซปต์เกมก็จะคล้ายๆกับถ้าเกิดคุณเคยดูเอ่อการ์ตูนยามิชิไบนี่ก็ภาพจะแบบนั้นเลยครับ ก็จะเหมือนเอาเอ่อ กระดาษมาแปะๆๆๆอะไรแบบนี้ครับงั้นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผม โคตรเซ็ง นี่มันก็นานมามากแล้วนะตั้งแต่ ฉันรู้ว่าเธอหมายถึงอะไร แต่มันไม่น่าเกิดขึ้นแบบนั้นเลย เราควรทำตัวอยู่เฉยๆไปนะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง อืมโอเค ฉันหวังว่าหลันจะเข้าใจนะ พวกนายมาสายนะเนี่ย นายทำให้ฉันต้องรอนานเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไป โชว์จะเริ่มขึ้นแล้ว โอเค <laughs> แบบไม่พอใจ นี่ผมงานแสดงงิ้วนะครับ งานเชงเม้งโอ้โหดูตีกระจาดกันเต็มเลย โอ้โห อย่าลองเยอะกูร้อน โอ้ทำไมคนดูน้อยจังเลยอ่ะสงสัยงิ้วไม่สนุก นี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เอา Paper Ghost Story แล้วก็ย้อนเวลา แวบมาอยู่ห้องเล็กๆ ของเจ้าหมิง เนี่ยผม Paper Ghost Story ช่วง หนึ่งทุ่ม อย่าเอากระมังมาตีข้างหูแสบหู เอาเร็วๆเด็กๆก็มาก็มา ป้ามีเรื่องจะมาเล่าให้พวกเธอฟัง เย้หนูชอบเรื่องราวที่คุณป้าเล่ามาตลอดเลย เฮ้ย นี่มันเวลาอะไรวะเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับเรื่องอวกาศหรือไม่ก็เรื่องของเจ้าหญิงก็ได้นะเว้ย เฮ้ยแกมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องอวกาศกับเจ้าหญิงหรือไงฮะฉันชอบเรื่องพวกนั้นนี่นะ ก็แน่ละสิพวกแกมันเป็นแค่เด็กน้อยยังไงล่ะ <laughs> แม่งกัดกันด้วยครับ ลันหยุดทำตัวหยาบคายได้แล้ว เราควรที่จะขอบคุณคุณป้าซีที่ยอมสละเวลามาเล่าเรื่องให้พวกเราฟังเนี่ย โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะเจ้าสาวน้อย ป้าดีใจมากๆเลยที่รู้ว่าเธอชอบเรื่องที่ป้าเล่าด้วย แต่ยังไงก็ตามเถอะนะ เรื่องที่ป้าจะเอามาเล่าให้พวกเธอฟังในวันเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องที่แต่งขึ้นนะ แต่มันคือเรื่องจริง เอาวะ โอ้โห ฮะ เรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วเหรอรัน ป้ารู้ว่าหนูสามคนนี่ยังอาศัยอยู่ที่นี่ได้ไม่นานเลย ดังนั้นเธออาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของทุกคนที่นี่อะเนาะ อืม ก็ไม่ใช่ทุกคนนี่นะที่อยากจะสนิทด้วยอ่ะใช่ไหมหลัน <laughs> มันกัดกันอีกแล้ว เอ้า ก็ฉันแค่พูดเรื่องจริงนี่นะ ก็อย่างที่ป้าพูดนั่นแหละ ถึงอย่างนั้นพวกหนูคงจะสังเกตเห็นครอบครัวใหม่ที่ย้ายมาอยู่ห้องข้างๆป้าใช่ไหมล่ะ ทุกๆเย็นตอนที่ป้ามาดูแลสวนของป้าที่ระเบียง ป้าจะได้ยินเสียงของพวกเขาอยู่ข้างๆ ในเย็นวันหนึ่งป้าได้ยินเสียงของพ่อตะโกนถามลูกบางอย่าง อ่ะคุณป้าคะหนูรู้ว่าคุณป้าหมายถึงใครนะ ถึงแม้ว่าหนูจะไม่เคยเห็นพวกเขาเลยก็ตาม เอ้า <laughs> แล้วข้างห้องป้าอยู่กับใคร ใช่ใช่เมื่ออาทิตย์ก่อนฉันไปที่ห้องข้างๆของคุณป้าด้วยแหละ เพื่อที่จะไปชวนเด็กใหม่มาเล่นด้วยกันกับพวกเราอะ แต่ทุกครั้งเลยก็ไม่เคยมีเสียงตอบกลับมาเลย แต่เมื่อวานตอนที่ฉันไปที่ห้องข้างๆคุณป้า ฉันได้ยินเสียงผู้ชายร้องไห้ด้วยแหละ What the hell อะไรวะนั่น แต่เมื่อฉันพยายามลองเคาะประตูดูชายคนนั้นกลับหยุดร้องไห้ แล้วก็ตะโกนใส่ฉันว่าไปให้พ้น โอ้ my god ผีไล่ ฉันกล้าพนันเลยนะว่าแกนี่จะต้องวิ่งหนีขี้กลัวอย่างกับแมวแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> มิงกูจุดใส่แม่งเลยครับไม่คุยด้วย มึงมึงมันหยาบคาย มึงมันไม่ใช่คนดี เองก็ตามเถอะ ฉันไม่คิดว่าพ่อนั่นจะยอมให้ลูกตัวเองไปเล่นกับคนอื่นหรอกนะ อืม พูดตรงๆนะ พวกแกว่ามันฟังดูทะแม่งทะแม่งไหม บางทีนะไอเด็กใหม่นั่นมันอาจจะมีของเล่นทุกอย่างให้เล่นเพียบแน่ๆเลย มันคงจะไม่อยากแบ่งของเล่นให้คนอื่นเล่นด้วยละมั้ง <laughs> ชี้แบบนี้ด้วย นี่ครับ การแคสเกมมันก็จะสนุกแบบนี้ครับ หาทำดูนะครับ หรือบางทีพ่อเขาอาจจะไม่อยากให้แกไปเล่นกับลูกเขาก็ได้ เพราะแกมันนิสัยไม่ดีที่สุดในอพาร์ตเมนต์ของเราแล้ว กัดกันอีกแล้ว อาจจะไม่มีของเล่นหรืออะไรแบบนั้นหรอก เขาคงไม่อยากให้ลูกเขาไปเล่นกับคนแปลกหน้าละมั้ง แกคงจะคิดว่าถ้าเขาซ่อนของเล่นไว้ในที่ที่คุณป้ามองไม่เห็นใช่ไหมล่ะ โอ้โหตาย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 แล้ว อกป้าอกป้าสิแตก เด็กๆนี่ช่างมีจินตนาการที่กว้างไกลจริงๆเลยนะ เอาละเอาละพวกเธอไม่ต้องกังวลหรอกนะ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เขาไม่อยากให้ลูกของเขามาเล่นกับพวกเธอ หรือเรื่องของเล่นอะไรแบบนั้นหรอก เอ้า ก็ผมเห็นนะป้า ป้านี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ นี่มัน อันนี้มันเหิมเกริม เนี่ยหมิงก็หมิงก็วนกูจุดใส่แม่งเลยครับ นี่ก็ตามเถอะ คุณพ่อถามกับลูกของเขาว่า ฮิโย คืออะไรวะ เฮ้ย อะไรแบบนี้เปล่า ไอ้นั่นแกโบกมือให้ใครที่ระเบียงนะ เข้ามานี่ What the hell โบกมือให้ใคร โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรวะนั่นน่ะ ร้านเงียบปากหน่อย <laughs> เอิมป้าฟงคะ แล้วเด็กใหม่โบกมือให้ใครเหรอคะ เอิมเรื่องทั้งหมดมันก็มีอยู่แค่นี้ล่ะจ้า จริงๆแล้วมันก็ดูงี่เง่าไปหน่อยนะ ป้ากำลังคิดว่าจะไปให้พ่อของเขาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อย แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยเป็นมิตรกับใครเลย คุณป้าครับผมเชื่อคุณป้านะ แต่ที่ตรงข้ามห้องนั้นน่ะ มันไม่มีใครอยู่เลยนะคะ แล้วหนูไม่คิดว่าเด็กใหม่กำลังโบกมือให้พวกเราด้วย โอ้ my god เด็กมือโบกเด็กมือด้วยนะ เด็กใหม่โบกมือให้ใคร ฮะ ฉันรู้แล้วว่าพวกแกสองคนนี่มันเป็นแค่ไอ้แมวขี้กลัวนี่เอง เออ แต่ก็ช่างมันเถอะยังไงก็ตามเถอะนะ เรื่องนั้นมันฟังดูน่าเบื่อใช่ไหมไม่เห็นจะมีของเล่นหรือผีหรืออะไรเลยอะ <laughs> ต้องการให้มีผีด้วยนะ คุณป้าครับ เออหนูขอโทษแทนหลันด้วยนะครับ ผมไม่คิดว่าเขาจะหมายความว่าแบบนั้นหรอกค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณป้ามากๆเลยนะคะ ที่เล่าเรื่องให้พวกเราฟังแบบนี้ ใช่แล้วขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับ คุณป้า โอ้โห ยินดีจ้าเด็กๆ มิงป้ารู้นะว่าเมื่อวานเธอไปชวนเด็กใหม่มาเล่นด้วยนะ ถึงแม้ว่ามันจะดูน่ากลัว แต่พวกเธอทุกคนเนี่ยห้ามยอมแพ้เด็ดขาดเลยนะ <laughs> มันฟังดูเป็นไอเดียที่ดีนะคะคุณป้า <laughs> ไม่ยอมแพ้ เป็นกูยอมแพ้ไปแล้วเนี่ยโดนตะคอกใส่ขนาดนั้นไม่ชวนแล้วครับ โอ้อ๋อไม่หนูน้อยหนูช่วยไปที่อพาร์ตเมนต์ป้าแล้วก็หยิบน้ำมาให้ป้าสักขวดหนึ่งจะได้ไหม ดูเหมือนจะฟังเป็น quest ใหม่ ป้าพูดไปเยอะแล้ว มันทำให้ป้าคอแห้งมากๆเลย <laughs> ป้าไม่ไปหากินเองอะครับ โคตรเป็นเด็กไม่ดี ได้เลยค่ะคุณป้า อืม ใช่สินะเหวินทำตามทุกอย่างที่ป้าขอเนี่ยคงเพราะว่าเธอนี่ช่างเป็นเด็กที่มันดีดีจริงๆเลยนะ ไม่ใช่หรอก เพราะว่าเธอเป็นคนดีต่างหาก แล้วคุณป้าก็เล่าเรื่องให้พวกเราฟังด้วย ใช่แล้วลัน บางทีแกเนี่ยควรจะเป็นคนดีให้เหมือนกับคุณป้าฟงบ้างนะ ฮะ นี่ก็ตามเถอะ เธอจะขึ้นไปข้างบนก็ได้ตามใจเธอ ฉันจะอยู่ที่นี่ <laughs> ดู ดูมันกุ้มกิ่มครับ <laughs> ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะฉันจะทำอะไร บอกกูด้วย รันอย่าคิดทำอะไรบ้าๆนะ ฉันไม่ได้คิดที่จะทำอะไรสักหน่อย เธอนั่นแหละไปจัดการเรื่องของเธอเถอะ แล้วมาหาฉันละกันหลังจากที่เธอทำตัวเป็นคนดีเสร็จแล้วอะ <laughs> โอ้ยกัดกันแบบนี้โตขึ้นนี่เป็นแฟนกันแน่นอน เนี่ยผมการ movement นะครับ เรา อ่า ไปไหนเดีย <laughs> ไม่รู้อ่ะเฮ้ยนี่มันอะไรวะ โต๊ะหิน เก็บแม่งครับ อ่า ก้อนกรวด เอามาทำกรวดอะไรนะครับ ทำกรวดอะไรเอ่ยเฮ้ยอันนี้อะไร อันอันนี้อะไร อะไรจ๊ะ เอ้ย กดไม่ได้อ่ะได้แล้ว ฮิโอ คืออะไรวะ <laughs> แบบว่าเฮ้ย นั่นคุณป้าเพงนี่นะอีกแล้วเหรอ เธอสั่งอาหารจากข้างนอกมากินอีกแล้วเหรอเนี่ยนั่นเจ๊ เธอคงจะ เอ่อ ยุ่งเกินที่จะทำอาหารนะนะ อ๋อ แบบยุ่งมากที่ทำอาหารไม่ได้ อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย คุณลุงไอติมไม่มาอีกแล้วเหรอเนี่ยวันนี้ อุ้ยชอบกินไอติมเหมือนเราด้วย รอไม่ไหวเลยนะที่จะกิน เอ่อ พาซามาลัม <laughs> มันคืออะไร ตลาดกลางคืนนี่ the best ที่สุดแล้ว โอ้ สำรวจไปทั่วครับ อุ้ยมีรถแว้นด้วย ไม่ดีนะครับ นี้อะไรเนี่ย ฉันไม่เคย ฉันไม่เคยที่จะรู้เลยว่า เออ กลุ่มของคุณป้าคุณลุงเหล่านี้พูดถึงอะไรกัน อุ้ย น่ากลัว ไปดีกว่า อันนี้มีรูอะไรด้วย อุ้ย อืม ยังคงเป็นมุกบ้าๆของคนมือบอลนะนะ <laughs> มันเป็นมุกบ้าๆตรงไหนเนี่ย เราไม่ควรขีดเขียนมันเลย กำแพงนี่มันมีไว้สำหรับทุกคนนะ โอ้ อุ้ย เสียงอะไร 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 อะไรใครมาเขย่าบ้า อะไรวะ ไปดีกว่า อุ้ย นั่นใคร <laughs> นั่นใคร คุณลุงทำอะไร เฮ้ย เผากงเต็กเปล่า ใช่ปะ โอ้ย ดูดู อืม นี่เธอรู้ไหมว่าการแอบดูคนอื่นนะมันหยาบคายนะ เออ ขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้น ไม่เป็นไรหรอกสาวน้อย เธอนี่ใช่คนที่เพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อสองสามเดือนที่แล้วใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ หนูอยู่ชื่อเหวินนะ อ่า ลุงชื่อว่าหองเหยานะ หรือหนูจะเรียกลุงว่าเหยาก็ได้ หนูรู้ใช่ไหมว่านี่มันคืออะไร เออชิงหมิง ชิงหมิงคืออะไรวะ เชงเม้งปะ น่าจะใช่นะครับ ใช่ค่ะ หนูรู้ว่าคุณลุงกำลังเผากงเต็กให้กับบรรพบุรุษของคุณลุง เพื่อให้เขามีความสุขในวันเชงเม้ง แล้วพวกเขาจะนำพาโชคลาภมาให้คุณลุงใช่ไหมคะ ลุงไม่เคยคิดหรอกนะว่ามันเป็นโชคลาภนะ แต่ทุกคนสามารถเห็นต่างได้ในเรื่องแบบนี้ อย่างแรกเลยนะ เราควรที่จะอวยพรให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เราไม่ควรที่จะหวังอะไรจากพวกเขา เว้นแค่ความสงบ มา เดี๋ยวลุงจะไปสอนวิธีการพับโยนเป๋า โยนเป๋าคืออะไร โยนเป๋า โยน โยนเป๋าคือ เอ่อ อ่า การพับ การพับกระดาษของ เอ่อ ชาวจีนนะครับผม ส่วนมากนี่จะพับเป็นรูปธูปนะครับ เยี่ยมไปเลย วิ มีป้ายหลุมศพข้างๆด้วย แล้วมันพับยังไงวะเนี่ยโยนเป๋าเนี่ย เงี้ย อะไรกัน เอ๊ะ เอ๊ะ เล่น เล่นตัวด้วย แหม แล้วมันทำยังไงวะเนี่ย เออ <laughs> ทำไงวะ เออ โยกขึ้นแบบนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ เฮ้ย มันทำไง สอนเราด้วย เงี้ย อย่างงี้อ่ะ อย่าง อย่างงี้อ่ะ เฮ้ย มันทำยังไงวะ เอ่อ เริ่มงงครับ นี่ ทำอย่างงี้ เออ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ มันเหมือนทูบตรงไหนวะเนี่ย โอ้ ดูสิ คุณลุงคะ หนูพับกระดาษเป็นรูปหยวนเป่าได้เป๊ะมากๆเลย โอ้โห ดีใจด้วย ดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะ บรรพบุรุษของหนูที่โลกนู้นเนี่ยจะต้องมีความสุขแน่ๆเลย หนูจะพับแบบนี้อีกแน่นอนค่ะ ขอบคุณคุณลุงเหยามากเลยนะคะ ที่สละเวลามาสอนหนูแบบเนี้ย แต่ว่าหยวนเป่าที่หนูพับเนี่ยสวยสู้ของคุณลุงไม่ได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรจะสาวน้อย เธอแค่ต้องพับมันเรื่อยๆแค่นั้นเอง พับบ่อยๆนี่จะได้เก่งมันลุง <laughs> อืม คุณลุงเหยาคะ อาหารบนโต๊ะพวกนั้นมันคืออะไรเหรอคะ อ๋อ นั่นมันเป็นของลูกชายของคุณลุงเองแหละ โดยปกติแล้วนะ เขาจะมาหาฉันในช่วงเวลานี้ของทุกปีอ่ะ โอ้ แต่มันดูเหมือนอาหารที่ใช้บูชาหน้าศพเลยนะคะ วิ บ้าจริง คุณลุงเหยาคะ เกิดอะไรขึ้นครับ ฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ โอ้ my god ลูกลุงไปโดนอะไรมา ขอโทษทีนะสาวน้อย ที่ลุงตะคอกใส่หนูเมื่อกี้ เออ ลุงขออยู่คนเดียวได้ไหม หนูไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ ที่สอนหนูพับหยวนเป่าอะ อุ๊ย ขอโทษนะคะลุง อุ๊ย นี่น่าจะเป็นลูกชาย ทำไมมาวางไว้แบบนี้ มันดูไม่เคารพกันยังไงไม่รู้ พวกเราจะคิดถึงเธอเสมอนะ บางทีฉันควรจะต้องยืนไว้อะไรสักแป๊บหนึ่งนะ ครับ ยืนไว้อะไรให้กับลูกของคุณลุงนะครับ อ่า ชีวิตคนเรามันไม่เที่ยงนะครับผม มีแต่บายอย่างเดียวเลย มุกอะไรเนี่ย แล้วอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ไม่แต่งตัวมอซออย่างเลย มีลูกอมไหม ไม่ ฉันไม่มีให้หรอก เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้า โอ้โหย มีลูกอมไหม อุ้ย ขนลุก <laughs> โอ้ย ขนแขน stand up หมดแล้วจ้า เฮ้ย <laughs> นั่น อะไรอะใช่ อีกก้อนกวดหนึ่ง โอ้ย มาฟ้องคุณป้าแล้ว คุณป้าขา โอ้ยหนูเวิร์นเกิดอะไรขึ้นกับหนูจ้าดูไม่ค่อยสบายใจเลย เอิม ไม่มีอะไรหรอกครับพ่อฟง อ๋อ ให้ป้าเดานะ หนูต้องไปกินอาหารที่มันร้อนมากๆมาเลยแน่ใช่ไหม แบบนี้ต้องกินผลไม้เพิ่มนะ อืม ไม่ใช่แบบนั้นค่ะคุณป้า โอ้ แล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ ใครทำให้หนูกลัวเหรอ อืม เอ่อ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูคิดว่ามันจะต้องมีใครมาเล่นแกล้งหนูแน่ๆเลย แต่คุณป้ารู้ไหมคะว่าผีหรือวิญญาณเนี่ยสามารถทำร้ายผู้คนได้ไหม หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาทำได้ล่ะคะ อะไรนะ หนูเป็นอะไรไปเนี่ย อ๋อ หรือเป็นเพราะเรื่องที่ป้าเพิ่งเล่าให้ฟังไปใช่ไหม อ๋อฮะแม่หนูน้อย ป้าไม่ได้ตั้งใจทำให้มันดูน่ากลัวนะ จริงๆป้าแค่จะบอกว่าครอบครัวที่ย้ายมาอยู่ที่ห้องข้างๆป้านะเขาดูแปลกเฉยๆ ไม่มีผีหรือวิญญาณอยู่ข้างๆห้องป้าหรอกนะ ไอ้ที่เด็กโบกมือนั่นมันอะไรครับคุณป้า ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ย ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นหรอกครับพ่อฟง แต่มันคืออย่างอื่นนะสิคะ ก็บอกไปเลยสิว่าเป็นผี จบๆไปเลย หนูแค่อยากจะให้มันแน่ใจว่า เมื่อผีหรือวิญญาณเนี่ย เอ่อ สามารถทำลายป้าได้ แล้วถ้าพวกเขาทำได้หมดล่ะ หนูเหวินจ้าป้าว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลายสถานการณ์นะที่วิญญาณเนี่ยต้องการทำร้ายผู้คน และอีกหลายๆสถานการณ์นะที่พวกเขาเนี่ยจะไม่ทำ ป้าจำไม่ได้เหมือนกันนะว่าเคยบอกหนูไปแล้วหรือยังว่าป้าเนี่ยรู้จักกับหมอผีที่สามารถปกป้องหนูจากดวงวิญญาณร้ายได้อะนะ แต่หนูเหวินการทำแบบนั้นอาจจะเป็นอันตรายกับหนูได้นะถ้าหนูไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของพวกเขาหรือว่าลืมทำอะไรบางอย่างอะ หนูเข้าใจแล้วค่ะ แต่เออแม่หนูน้อยแม่หนูไม่ต้องกังวลหรอกนะป้าก็อยู่ที่นี่มานานแล้วและป้าก็ไม่เคยเห็นวิญญาณคนไหนเนี่ยที่ทำเรื่องไม่ดีมาก่อนเลย โอเคค่ะขอบคุณครับป้าฟง แต่ยังไงหนูก็อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอ่อการป้องกันดวงวิญญาณที่ป้าพูดถึงอยู่อะค่ะ โอเคจ้ะแม่หนูน้อยแต่ป้าว่าหนูควรจะไปบอกพ่อแม่หนูก่อนดีไหมว่าพวกเขาเนี่ยจะว่ายังไงแล้วป้าจะบอกกับเพื่อนของป้าให้นะโอเค ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณป้าที่รับฟังหนูนะ ได้จะไม่มีปัญหาล่ะ <laughs> ไม่มีปัญหาล่ะ นี่ครับพูดพูดเป็นภาษาของเขาเนี่ยครับ แล้วไอ้ไอ้ไอ้บ้ามึงกำลังทำอะไรอยู่ไอ้ไอ้เด็กใจแอน <laughs> ลันแกทำอะไรอยู่เนี่ยหวังว่าคงไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะ โอ้โหนั่นแกเหรอเยเหวินนี่จะหาก้อนกรวดสักก้อนหนึ่งอยู่เนี่ย แล้วแกจะเอาก้อนกรวดไปทำอะไร แกเห็นที่แกเห็นระเบียงที่ต้นไม้นั่นไหมนั่นคือระเบียงของคุณป้านั่นหมายความว่าอีกระเบียงอีกอันต้องเป็นของห้องไอเด็กใหม่แน่เลย <laughs> มึงจะทำอะไรดูหน้ามันกุ้มกิ่มมากดูคุณผู้ชมดูหน้ามัน น่าเอามือตบแก้มมากเลย ฉันอยากจะปาก้อนกรวดใส่หน้าต่างห้องมันสักหน่อยเนี่ยเผื่อมันจะได้ยินนะนะ อะไรนะอย่าหาทำนะลานมันไม่ดี ไม่ทันแน่เลยมันต้องปาแน่ๆเลยครับ มันไม่ดียังไงฮะฉันแค่อยากให้ไอเด็กใหม่นะมาสนใจฉันแค่นั้นเอง แกก็ได้ยินที่หมิงพูดแล้วนี่ว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกที่จะชวนมันดีๆอ่ะ งั้นก็ตามใจแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าโดนพ่อเขาแทนล่ะหรือว่า เกิดทำหน้าต่างเขาแตกล่ะแกนั่นแหละจะเดือดร้อน เขาจะไม่รู้แน่หรอกว่าใครปาเพราะว่าฉันจะใส่ตีนหมาวิ่งจำอ้าวแล้วหายไปกับซอสยังไงล่ะที่เด็กนี่มันร้ายร้ายกาจมาก ลันอย่าทำลายข้าวของคนอื่นแบบนั้นสิมันไม่ดี ไอ้ฟังนะถ้าแกอยากทำตัวเป็นคนดีมากนะเราก็ไปไกลๆเลยไป ฉันไม่นี่ก็ได้ก็ได้ซูสีจัง แต่ถ้าแกเปลี่ยนใจแล้วก็นะกลับมาพร้อมกับก้อนกรวดแถวนี้สักสองสามก้อนละกันนะจ๊ะ <laughs> ปลาแม่งเลยปลาปลามึงนี่แหละ หวนกูจุดใส่แม่งเลยไม่พูดด้วยเหรอ เกียว อันนี้อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหไมคอนเอาไม่ใช่ เอออย่าเข้ามาใกล้ <laughs> นั่งเล่นโทรศัพท์กันเพลินๆเลยอาจจะเอออ่านข่าวหรือเล่นเกมก็ได้ นี่มีคนติดโทรศัพท์กันเยอะแยะจังเลยเนี่ยอะไรนะฮะ อันนี้อะไร อ่าซิกนอเบบี เออดูเขาไม่ค่อยมีความสุขเลยอะ บางทีนี่เบบีนี่อาจจะเอออยากได้นาซิลามักก็ได้นะ นาซิลามักคืออะไรวะ บอกว่าน้องเบบีเนี่ยคงจะดีขึ้นอีกไม่ช้านะจ๊ะ ทำไงให้มันดีขึ้นมา เนี่ยคุยกับคุณป้าเนี่ยเด่นชัดกว่าคนอื่นแล้วเนี่ย เออ <laughs> คืออะไรวะ เออป้า ป้าหมากซิกนอ <laughs> เอออะไรเนี่ยมาลิ มาลิแปลว่ามาลาเออแปลว่าแปลว่ามาครับผมเออแปลว่ามาอะไรแบบเนี้ยคำคำออนอะไรแบบเนี้ยครับ เออมามานาซิลาหมักราคาแค่สามลิงกิงแค่นั้นเองเนี่ยแปลได้ประมาณเนี้ยครับ โอ้หนูเวิร์นเป็นยังไงบ้างเหรอจ๊ะแม่หนูอยากได้นาซิลาหมักแพ็คอีกไหมอะฮะ <laughs> นาซิลาหมักแพ็ค มาเอ่อมาร์ซิก มาร์ซิก เอ่อใช้ ใช้กับเอ่อผู้หญิงที่อายุแก่กว่านะครับงั้นก็ <laughs> ก็เรียกว่าป้าก็จบแล้วงั้นเราจะเรียกคนนี้ว่าป้านอนะครับ <laughs> สวัสดีค่ะป้านอไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะหนูแค่อยากจะมาถามป้าว่าเป็นยังไงบ้างอะคะ อ๋อหนูนี่เป็นเด็กดีจริงๆเลยนะป้าสบายดีแค่ตอนนี้รู้สึกเครียดนิดหน่อยนะลูกชายป้าเนี่ยมันเริ่มร้องไห้แล้วไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร งั้นตบแม่งเลยครับ <laughs> โคตรโหดร้าย โอ้ไม่นะหนูขอโทษนะคะมีอะไรให้หนูพอจะช่วยบ้างได้หรือเปล่า อุ๊ยปลดล็อกความสำเร็จ <laughs> เอ่อ ฮาซิ ฮาซิเอ่อ อ๋อเป็นการถอนหายใจนะครับ แบบแนวแบบ ฮ่า อันที่จริงป้าก็มีออเดอร์อีกสักสองสามรายการนะนะที่ต้องส่งให้ลูกค้าผ่าน เอส เอ็ม เอส อะ <laughs> ผ่าน เอส เอ็ม เอส มันส่งกันยังไงวะเนี่ย ป้ากะว่าจะกลับไปห่อของที่บ้านนะนะแต่กลัวลูกค้าเขาจะรอนานเอาสิ ถ้าหนูไม่ว่าอะไรอะนะป้าว่าจะไปกล่อมลูกชายป้ามาสักหน่อยนะถ้าหนูนี่สามารถแพ็คของได้ตามออเดอร์พวกนั้นได้นะ โอ้โห <laughs> โอ้เอิมเอ่อช่วยช่วยดีไปไม่ช่วยแม่งเออ เอ่อดูจากเออน้องเวิร์นเรานะครับผมเป็นคนที่เป็นเด็กดีมากแล้วงั้นเรา ช่วยก็ได้วัน <laughs> ขัดใจชะมัดอยากจะไม่ช่วยนะช่วยดีกว่าครับสงสารป้านอครับ แน่นอนค่ะแล้วหนูจะต้องทำอะไรบ้างล่ะคะ เออชู <laughs> ชุนแปลว่าอะไรวะ เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ๋อแปลว่า ครูแปลว่าเอาไปว่าเยี่ยมไปเลยอะไรแบบนี้ครับ เยี่ยมมากๆเลยขอบคุณมากนะหนูป้าช่วยป้าได้เยอะเลย ป้าจะบอกให้นะหนูเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะเพราะป้าเนี่ยเตรียมเครื่องปรุงไว้สำหรับทำนาสิลาหมักไว้เรียบร้อยแล้ว ทำไมยิ่งพูดกูยิ่งเหน่อวะป้านองกูกลายเป็นคนเนิร์ด หนูนี่แค่อ่านออเดอร์ในโทรศัพท์ป้าตรงนี้นะแล้วก็ใส่ส่วนผสมตามลำดับก็แค่นั้นเอง ถ้าหนูใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะหนูก็แค่ห่อนาสิลาหมักแล้วก็เริ่มทำอันต่อไปเลย ขอบคุณครับป้านอเดี๋ยวหนูจะลองทำดูนะคะ ไม่ต้องห่วงนะหนูเวิร์นเดี๋ยวป้าก็กลับมาแล้ว <laughs> ไปแล้วป้า โอ้ยโอ้ยไอเอสมาแล้วเอามือขวา เอามาดูตรงนี้ <laughs> เอออ่า normal order order ปกติผมก็จะใส่ข้าว ใส่ แตงกวา ไข่ แล้วก็ซาเปาโอ้โหซาเปา ถ้าเกิดคนไม่รู้จักนี่มันคือผงชูรสดีๆนี่เองนะครับ เองครับห่อแม่งเลยครับอุ้ยห่อสวยซะด้วยเอามือเดียวห่อด้วยนะโคตรเก่ง อุ้ยไม่ยังไม่ใส่ อ่าอะไรนี่เอ็กซ์ตร้าซัมเปานะโมใส่สองดอกเลยครับหัวร่วงหมดอะ แล้วก็ไข่ ไม่ใส่เอ่อแตงกวาแล้วก็ใส่ข้าวเยี่ยมไปเลยครับรสชาติเป็นไงวะเนี่ย อยากลองชิมดูอะดูหิววะเนี่ย เอ่อ extra ซัม extra เอ่อซัมเปานะครับผมแล้วก็ extra เค้กโอ้กินเยอะแล้วตดเหม็นนะครับไม่ดีนะไข่นะฮะ ไม่ใส่แตงกวาทำไมคนประเทศนี้ไม่ชอบกินแตงกวาเลยครับ โอเคครับห่อเลยนะครับผม มันเร็วจังเลยวันนี้ป้ากล่อมลูกเร็วจัด อะไรเนี่ยเอ่อ บังบังคูส <laughs> แปลว่า เออมันแปลว่าการห่อในภาษามาเลนะครับผมว้าวเหวินหนูนี่แพ็คของที่เรียบร้อยมากๆเลยนะเนี่ย <laughs> หนูก็แค่ทำตามเหมือนใน เอส เอ็ม เอส บอกเท่านั้นเองค่ะ ไม่หรอกจ้าหนูเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยขอบคุณนะที่ช่วยป้า ยินดีเลยครับป้านอหนูแค่อยากทำตัวให้มีประโยชน์เฉยๆอ่ะ เอ่อ <laughs> เผาฟง เผาฟงเออมาเลแปลว่าเอออ่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะครับผมเขาจะเรียกว่าคุณนะครับมิส โอเคครับ <laughs> คุณจะเรียกว่าคุณฟงแล้วกันนะเอาแปลใหม่นะครับผม ใช่แล้วล่ะหนูนี่เป็นเด็กดีมากเลยนะเห็นว่ากำลังช่วยอะไรคุณฟงอยู่ไม่ใช่หรอ เอาลืมไปเลย ป้ากูคอแห้งตายไปแล้วมั้งนั่นน่ะ อ่าใช่ละค่ะป้าฟงขอให้หนูไปช่วยหยิบน้ำให้ป้าเขานะคะโอ้เพิ่งรู้ตัวเลยนะ โอ้ยใช่จริงๆด้วย ดีใจนะที่ได้เห็นคุณฟงเนี่ยคุยกับเด็กๆเธอนี่ดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆเลย เอ่อดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอย่างนั้นเหรอคะป้านอเกิดอะไรขึ้นกับป้าโอ้ยลาบิบลาบักจักกะแลจักกี้ตุกจุกจิกจี้มักขี้จักกะแลปักปากฮ่าฮ่ามันแปลว่าอะไรวะ เอ่อภาษามาเลเอ่อมันเอ่อง่ายๆมันก็จะแปลแบบว่า อ่าอย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นเลยนะอะไรแบบนี้ครับ แปลใหม่แปลใหม่เอ่อ โอ้ยอย่าไปพูดถึงเรื่องของคนอื่นเลยนะมันไม่ดีอ่ะ <laughs> ยังไงก็ตามก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะที่มาช่วยงานในวันนี้ เอ่อแน่นอนค่ะบ๊ายบายนะครับป้านอ <laughs> โอ้ยป้านอ คุณป้านอ นะครับเราได้ช่วยช่วยช่วยเหล่าทุกคนแล้วนะครับ งั้นเราไปเอาน้ำโอเคครับผมงั้นก็ไปเอาน้ำ part หน้าดีกว่านะครับผม part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกับคุณป้านอนะครับยาวพอสมควรแล้วนะครับผมคลิปตอนนี้ก็มีงานอะไรทำเยอะแยะมากมายด้วยไม่ค่อยมีเวลาว่างงั้นก็จะมาทยอยอัพทีละนิดๆหน่อยๆนะครับจะได้ไม่ดูห่างเหินแล้วก็นานจนเกินไปนะครับผมงั้นก็คนที่ subscribe ก็ sub ไว้นะครับผมส่วนคนใหม่ที่มาดูคลิปนี้ก็ subscribe กันด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กันด้วยล่ะงั้นก็ลาก่อนนะจ๊ะเจอกันเมื่อผมขยันนะครับ บ๊ายบาย